เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอน ตำนานวัดสวนดอก สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้าน วันนี้มีเรื่องเล่าตำนานวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่มาเล่าสู่กันฟังค่ะ วัดสวนดอกตั้งอยู่บนถนนสุเทพ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เดิมทีวัดสวนดอกมีชื่อเรียกว่าวัดบุปผารามสวนดอกไม้ สร้างในบริเวณอุทยานของพญากือนา ตามประวัติความเป็นมาแล้ว เมื่อครั้งพญากือนากษัตริย์ราชวงศ์มังรายลำดับที่ 7 ครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช 1899 ถึง 1929 ตามชินกาลมาลีปกรณ์ โดยพญากือนามีพระประสงค์จะสนับสนุนพระสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสีจากศิลาจารึกหลักที่ 62 ศิลาจารึกวัดพระยืน จุลศักราช 732 หรือในปีพุทธศักราช 1913 ได้กล่าวเอาไว้ว่าวัดสวนดอกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1914 หลังจากที่พญากือนาทรงส่งสมณทูตที่มีหมื่นเงินกองปะขาวยอดและปะขาวสาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต พระเจ้าลิไทยจากสุโขทัย อาราธนาพระสุมนเถระมาประดิษฐานพุทธศาสนาฝ่ายอรัญญวาสีในอาณาจักรล้านนา หลังจากที่พระสุมนเถระพำนักที่วัดพระยืน จังหวัดลำพูนในปีพุทธศักราช 1912 อีกหนึ่งปีต่อมาพญากือนาทรงสร้างวัดสวนดอกไม้ในเมืองเชียงใหม่ขึ้น เพื่อเป็นที่พำนักของพระสุมนเถระ และทรงแต่งตั้งพระสุมนเถระให้เป็นพระสังฆราชในมหาสุมนสุวรรณรัตนสามี ตำนานมูลศาสนาได้กล่าวว่า วัดสวนดอกนี้มีขนาดเท่ากับวัดเชตวันมหาวิหารที่นายอนาถบิณฑกะเศรษฐี มหาเศรษฐีได้สร้างถวายแด่พระพุทธเจ้าที่กรุงสาวัตถี มีพุทธเขตกว้าง 311 วา ยาว 331 วา ทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถ ซึ่งปัจจุบันคือวัดพระเจ้าเก้าตื้อ นอกจากนี้ยังทรงโปรดให้สร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่พระมหาสุมนเถระนำมาจากสุโขทัย สมัยพญาเมืองแก้วซึ่งครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2039 ถึง 2069 ทรงโปรดให้รื้อเรือนหลวงของพระองค์มาสร้างมหาวิหาร ในประชุมตำนานลานนาไทยเล่มที่2ได้กล่าวถึงพระองค์ว่าได้ทรงโปรดให้สร้างปราสาทท่ามกลางมหาวิหารที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปฏิมากร สร้างหอมนเทียนธรรม ปีพุทธศักราช 2074 พญาเมืองแก้วทรงโปรดให้หล่อพระพุทธรูปใหญ่ประดิษฐานในพระอุโบสถ วัดบุปผารามสวนดอกไม้ เป็นพระอารามหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ของกษัตริย์ราชวงศ์มังราย วัดบุปผารามสวนดอกไม้เป็นวัดร้างในช่วงที่มีศึกสงครามพม่าเช่นเดียวกับวัดอื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2429 พระราชชายาเจ้าดารารัศมีได้โปรดให้ย้ายกู่เจ้านายในราชสกุลณเชียงใหม่จากบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดไปไว้ที่วัดบุปผารามหรือวัดสวนดอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งทางเจ้านายตระกูลณเชียงใหม่ก็ได้ทำนุบำรุงวัดนี้สืบต่อมาจนปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2474 ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นประธานพร้อมด้วยศรัทธาของประชาชนทั้งหลายได้ทำการปฏิสังขรณ์พระวิหารใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของโบราณวัตถุสถาน วัดเจดีย์หลวงมีเจดีย์ประธานสร้างอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยมมีซุ้มประตูทางขึ้นสี่ด้านแสดงลักษณะของเจดีย์ทรงกลมที่ปรากฏให้เห็นในกรุงพุกามมีเจดีย์บรรจุอัฐิของเจ้าตระกูลณเชียงใหม่ มีพระเจ้าเก้าตื้อพระพุทธรูปซึ่งหล่อด้วยโลหะหนัก9โกฏตำลึงเรียกว่าพระเจ้าเก้าตื้อเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนพญาเมืองแก้วโปรดให้หล่อขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2047 เพื่อเป็นพระประธานในวิหารวัดพระสิงห์เมื่อหล่อเสร็จไม่สามารถที่จะชะลอเข้าเมืองได้จึงโปรดให้สร้างพระอุโบสถประดิษฐานไว้ใกล้กับพระอารามบุปผารามและยังมีวิหารหลวงลักษณะเป็นวิหารโถงไม่มีผนังรูปทรงที่เห็นในปัจจุบันนั้นเป็นรูปทรงที่ได้รับการปฏิสังขรณ์ในสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัย